สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับวันนี้วันที่3พฤษภาคม2023มีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอ้ขอโทษก่อนเลยวันนี้สายแน่นอนเนาะสายแน่นอนนะครับผมก็โอ้โห วันนี้มีทำหลายอย่างนะครับผมแล้วก็จะได้กลับมาบ้านนั่งทำสคริปต์นั่งอะไรประมาณนี้มันก็เลย delay ไปขอโทษด้วยนะครับผมก็แต่วันนี้เนี่ยข่าวก็มีไม่เยอะนะครับผมแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปจัดเต็มกันศาลาคนเศร้าเปิดอีกแล้วแน่นอนนะครับผมก็เจอกัน5 ทุ่มเวลาเดิมนะเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับผมส่วนข่าววันนี้เนี่ยเอาสื่อนะเผยบอกว่าพอชเนี่ยต้องรีบมาคุมเชลซีเลยอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีพูดถึงนิดนึงนะครับผมพ่ายปืนตามคาดอีกแล้วไอเวนเอ้ยแพ้ไป 3-1 นะครับแล้วก็ เชลซี here we go ปิดดีลกองกลางดาวรุ่งนะครับผมของเอกวาดอร์แล้วเรียบร้อยนะอาจจะเป็นใครเดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะขอเหมือนเดิมนะครับผมฝากไว้ด้วยกับผู้สนับสนุนช่องนั่นก็คือเมียของเราเองโอเคอาเลออฟซันชายนะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมทักไปได้เลยมีทั้งแบบช่อแบบกระเช้าแบบตะกร้าหรือแบบจัดนอกสถานที่ก็ทำได้เหมือนกันนะผมอาเลออฟซันชายทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ไลน์แอดแล้วก็มีใน TikTok ด้วยฝากไปด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงบาลัวนะครับผมบาลัว Organizer นะใครที่มีแผนจะจัดงานอีเวนต์นะทั้งงานแต่งงาน private party งานเลี้ยงนะครับผมงานเลี้ยงบริษัทนะก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วก็งานเปิดตัวสินค้านะครับผม live streaming ก็ทำได้เหมือนกันนะทักไปได้เลยนะครับผม360องศานะครับผมทั้งกิจกรรม DIY ก็ทำได้เหมือนกันนะฝากไว้ด้วยนะครับผม Ray of Sunshine แล้วก็บาลัว Organizer ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดนะครับโอเคโอ้โหลิ้นรัวเลยนะ ไปเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มกันที่เมื่อวานก่อน โอ้ยก็อย่างที่บอกนะแหกอีกแล้วแหวกอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวก็โอ้โหเดี๋ยวก็หลัง3เดี๋ยวก็หลัง4นะเมื่อวานก็มาหลัง4นะครับผมโดนไปเลยโดนเร็วมากนะครับผม33นาทีแรกโดนไป3ลูกนะแล้วก็โอ้โหจะมาไล่ตีคืนได้ก็กลางๆครึ่งหลังแม้จากมาดูเอเก้เนาะสุดท้ายก็ทีมก็แพ้ไป3-1นะครับโอ้โหมีอะไรให้พูดถึงเยอะเยอะเหมือนกันนะถึงจะเป็นเกมแพ้ก็ตามถึงเราจะคิดไว้อยู่แล้วว่ามันต้องแพ้นะแต่ก็ยังมีอะไรพูดถึงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย5 ทุ่มไปพูดคุยกันแล้วกันนะครับผมทีนี้เนี่ยหลังเกมเนี่ยโอ้โหไฮไลท์ก็อยู่ที่หลังเกมด้วยเหมือนกันนะในเกมก็ประมาณนึงแล้วครับผมหลังเกม ก็ต้องบอกก่อนในเกมเนี่ยมันมีจังหวะที่มูดิกลงมาใช่ไหมมูดิกเป็นตัวสำรองเนี่ยลงมาแล้วก็จังหวะนึงโดนเลเซอร์ยิงใส่ตาด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ย มี statement จากอาร์เซนอลเลยนะมี statement จากอาร์เซนอลเลยบอกว่ายังไงนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการจับกุมแล้วนะครับผมกับคนที่ใช้เซ็นเซอร์เมื่อคืนนี้นะพฤติกรรมเนี่ยเป็นอันตรายและก็รับไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะครับผมและเราเนี่ยจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการสอบสวนนะครับผมในการสอบถามตำรวจในการให้ความช่วยเหลือกับตำรวจนะครับผมเห็นได้ชัดว่าเราจะดำเนินการอย่างเข้มแข็งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเนาะก็ อันตรายเนาะก็เดี๋ยวไปชี้ไปตาบอดขึ้นมาตาเสียขึ้นมาอย่างเงี้ยก็แย่เลยอย่างที่บอกนะอะไรร้ายๆแบบนี้อะไรที่ไม่ดีแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นในโลกฟุตบอลแล้วก็เพื่อนร่วมโลกด้วยกันเนาะประมาณนั้นแต่อย่างที่บอกนะความน่ารักของมูดิกนะก็ลงใน story ของตัวเองบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่ารักดีเหมือนกันนะครับผมก็ตอนที่ลงมาก็แฟนไอนอนก็โหนะโหเยอะเหมือนกันนะครับผมก็เหมือนจะได้สุดท้ายย้ายมาเรานะประมาณนั้นก็เลยโดนโหเยอะหน่อยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะมูดิกก็น่ารักนะครับผมก็ ลง story ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรารู้แล้วกันว่าจะมีการตัดสินหรืออะไรเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับผมในกระบวนทางการกฎหมายเนาะเกี่ยวกับแฟนบอลที่ยิงเลเซอร์ใส่ตาของมูดิกนะครับ ข่าวต่อไปนะเป็นผู้เล่นของทั้ง2ทีมเลยอย่างเชฟฟาเบกัสนะครับผมก็เล่นให้ทั้งอาร์เซนอลใช่ไหมแล้วก็ให้เล่นให้เชลซีด้วยนะครับผมฟาเบกัสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport บอกว่ายังไงนะเรื่องของโมโหที่เกมเมื่อวาน3-1นะครับผมฟาเบกัสบอกว่า ผมคิดว่าเราได้เห็นสิ่งที่แตกต่างมากๆเลยนะจากทั้ง2ฝ่ายนะครับผมฝั่งนึงนี่ก็บุกชิบหายเลยนะครับผมแล้วก็ถูกฝึกซ้อมมาอย่างดีนะด้วยไอเดียที่ชัดเจนนะมีแบบแผนที่เข้า press ในแดนของเชลซีได้นะครับผมโดยที่พวกเขาเนี่ยรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างในเกมบุกของตัวเองพวกเขารู้นะครับผมว่าจะต้องจัดการหาจังหวะของตัวเองยังไงนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำได้อย่างไหลลื่นนะส่วนฝั่งเชลซีเนี่ยที่ยอมปล่อยให้พวกเขาทำเนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องพูดถึงเหมือนกันนะเขาบอกว่า ฝั่งเชลซีเนี่ยโหถ้าจะเทียบกันนะครับผมเหมือนสมัยเด็กๆอ่ะตอนที่เราจะมีโค้ชที่คุมทีมเด็กๆนะแล้วก็เหมือนแบบเอาลูกมากอกมา11เมตรแล้วก็โยนลงไปบนโต๊ะนะครับผมแล้วก็บอกมึงเล่นตามนี้ แท็กติกตามนี้นะครับผมนั่นคือสิ่งที่เราให้เห็นในวันนี้ซึ่งผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดนะครับผมอาจจะเป็นแท็กติกหรือเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นได้นะจากความผิดพลาดของผู้เล่นในวันนี้นะครับผมจากสิ่งที่นักเตะทำในสนามเนี่ยมันบอกได้เลยพวกเขาไม่คุ้นเคยกับแผนการเล่นเลย แล้วถ้าเจาะลงไปลึกรายบุคคลเนี่ยในแผงมิดฟิลด์นะเราจะได้เห็นว่าโอ้โหเชลซีเนี่ยมีทั้งแชมป์โลกนะครับผมรองแชมป์โลกแผงหลังยังมีกัปตันทีมชาติบราซิลนะฝั่งซ้ายก็มีผู้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ก็แบ็กซ้ายอย่างเป็นชิลเวลล์ด้วยนะครับผมดูยังไงเนี่ยก็เป็นทีมที่มีประสบการณ์เนาะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันบอกได้เลยนะว่าโอ้โหพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีมันอยู่เลยนะครับผมมันบอกว่ามันไม่มีประสบการณ์เลยเป็นทีมอีกแบบนึงไปเลยนะโอ้โหก็ ง่ายๆคือเล่นไม่สมศักดิ์ศรีนั่นแหละ ก็จากอันนี้ก็โอ้โหถือว่าเป็นกลางนะเป็นผู้เล่นของทั้ง2ทีมด้วยนะครับผมแล้วก็พูดได้ตรงประเด็นมากๆเลยเหมือนกันเนาะก็หวังว่ามันเนี่ยอย่างที่บอกไปนะพอเราตั้งค่า default ว่ามันแพ้เนี่ยพอมันแพ้มาจริงๆมันก็ขัดหูขัดตาเหมือนกันแต่แค่มันไม่ มันไม่เซ็งมันไม่เซ็งเท่าเดิมนะในมุมของผมนะครับผมคนอื่นคิดว่ายังไงก็แชร์มาด้วยแล้วกันแล้วก็เห็นแบบเขาเรียกนะคิดยังไงกับความคิดเห็นของฟาเบรกาสก็ลองแชร์มาได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ไปพูดถึง กุนซือหน่อยอย่างมาริโซ โปเชตติโน่นะครับผมอันนี้เนี่ยจาก2สื่อนะ Daily Mail นะครับผมแล้วก็นิซ่าคินเซล่าเนาะแซมมี่ม็อกเวลนะครับผมของ Daily Mail เนี่ยบอกว่ายังไง บอกว่าแฟนบอลของเชลซีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยร้องเชียร์แบบร้องเพลงให้กับอาบราโมวิชด้วยนะครับผมในช่วงพักครึ่งนะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยแลมพาร์ดเนี่ยถูกมองว่าการคุมจะให้จบซีซั่นเนี่ย มันนานเกินไปนะเชลซีเนี่ยควรจะต้องแต่งตั้งโปเชตติโน่เนี่ยคุมทีมก่อนช่วงปรีซีซั่นด้วยซ้ำนะครับผมเชลซีเนี่ยต้องการแสดงให้แลมพาร์ดเนี่ยเห็นถึงความเคารพนะครับผมที่มีต่อเขาในฐานะที่ความเป็นตำนานของทีมนะแต่คนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมบางคนเชื่อว่าทีมเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าจากการที่พอชเนี่ยมาคุมทีมก่อนฤดูกาลจะจบด้วยเดี๋ยวไปว่ากันนะส่วนนิซ่าคินซาร่าของ Evening Standard บอกว่ายังไงเขาบอกว่า โบลี่แล้วก็เอ็ดบาร์ลี่เนี่ยได้มีการพูดคุยกันใน LA เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมเพื่อพูดคุยถึงการแต่งตั้งนะมาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับผมซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ใช้เวลาในสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่อเมริกานะครับผมท่ามกลางที่มีการเจรจากับพอชอย่างต่อเนื่องเนี่ยซึ่งคาดว่าจะมีการคุมทีมกันในช่วงประมาณช่วงซัมเมอร์นะ โปเชตติโน่เนี่ยยังคงเจรจาด้วยตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโดยไม่มีเอเย่นต์เนาะและจากความวุ่นวายที่เชลซีเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยในการต่อรองเงื่อนไขต่างๆของเขาด้วย คาดว่าพอชเนี่ยจะขอให้มีทีมงานในห้องแต่งตัวของเขามีสตาฟประมาณ4คนนะที่มาร่วมทีมเชลซีนะครับผมแล้วก็ต้องการอิทธิพลมากๆนะในการเขาเรียกนะในการคุมทีมแล้วก็แนวทางของสโมสรต่อไปด้วยนะก็ เอาจริงๆก็จริงที่อย่างที่บอกนะ มาคุมเลยก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยก็จะได้สกรีนนักเตะของตัวเองไปด้วยเลยแบบพอมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะมันไม่ต้องนึกถึงแบบโอ้ยผลงานมันแย่อยู่แล้วมันแย่อยู่แล้วจริงๆการมาคุมเลยก็อาจจะดีด้วยเหมือนกันนะแต่ก็ อย่างที่บอกว่าความดื้ออะไรแบบนี้ของบอร์ดแม่งแก้ไม่หายสักทีว่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะแต่คิดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะต้องมีประกาศแล้วแหละเพราะถ้าไม่ประกาศนี่ก็ไม่รู้จะไปประกาศตอนไหนแล้วเนาะก็อย่างน้อยก็อาจจะมีประกาศก่อนแล้วเรื่องวันเริ่มงานเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะสำหรับอนาคตของมาริโซ โปเชตติโน่กับเชลซีนะครับผมก็ ไม่น่าพลาดแหละคิดว่าไม่น่าพลาดแล้วนะเพราะว่าโอ้โห ถ้าไม่ประกาศตอนนี้เนี่ยมันต้องไปคุยกับคนอื่นแล้วนะถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเนี่ยสัปดาห์นี้แหละเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคก่อนจะไปที่3ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเรื่องของผลการแข่งขันไปแล้วเรื่องของเสียงวิจารณ์ผ่านไปแล้วเรื่องของโค้ชผ่านไปแล้วทีนี้ไปพูดถึงนักเตะหน่อยนะครับผมกับเบนจามินปาวานะอันนี้เนี่ย รายงานจากคริสเตียนฟอลของบิลนะครับผมบอกว่าปาวาเนี่ยได้มีการพูดคุยนะครับผมกับฮาซันซาลิฮามิซิดนะผู้อำนวยการของบาเยิร์นนะครับผมเมื่อวานนี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยอยากจะต่อสัญญากับปาวาออกไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยสัญญาของปาวาจะจบที่ปี 2024 นะแล้วก็มีบาร์ซ่าแล้วก็เชลซีเนี่ยให้ความสนใจอยู่นะครับผมแล้วก็การตัดสินใจเนี่ยเกี่ยวกับอนาคตของเขาเนี่ยยังคงเปิดกว้างอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ เอาจริงๆนะผมคิดว่าไม่น่าปล่อยว่ะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกอะกระเขาเรียกหลังเราก็เพียบอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ยังไม่แผนยังไม่รู้เลยแบบโพเชติโน่ยังไม่ได้แบบสมมุตินะถ้าเป็นโพเชติโน่จริงๆยังไม่ได้คุมทีมเลยอะแล้วยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้ใครบ้างจะหาผู้เล่นตัวใหม่มาคิดว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะอีกอย่างก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยทูเคิลเนี่ยก็อยากได้ปาวาอยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหทูเคิลเนี่ยในบาเยิร์นเนี่ยมีนักเตะที่ อยากใช้เยอะเหมือนกันนะมาไตเดลิกใช่ไหมแล้วก็ปาวาอีกถูกไหมไหนจะมีแบบนักเตะคนอื่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วมีข่าวกับแซดนาปรีด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ โอ้โหน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะหลายๆคนที่ทูเคิลไม่น่าจะปล่อยออกนะแต่ก็อย่างที่บอกทุกอย่างก็ยังเปิดกว้างก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะสำหรับอนาคตของเบนจามินปาวานะก็จริงๆก็สไตล์คล้ายๆเดฟแต่ตัวสูงกว่านะก็เล่นในทั้งแบ็คขวาแล้วก็เล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะครับก็ติดตามมาต่อไปแล้วกันนะสำหรับอนาคตของเบนจามินปาวานะครับ อ่ะสองข่าวสุดท้ายนี่จะย่อยๆแล้วนะก็ข่าวต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นเกี่ยวกับดาวรุ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนี้นะครับผมไม่ใช่ทั้งหมดนี้เป็นแค่น้องคนนี้น้องคนนี้นะครับผมคนนี้เนี่ยชื่อว่าโอ้โหอ่านผิดขออภัยนะแม็กคิสอีแวนนะครับผมอันนี้เป็นกองใช่เป็นกองหน้าดาวรุ่งนะอายุ16ปีนะครับผมของทีม Stevenage นะครับผมอันนี้เนี่ย น้องคนนี้น้องคนนี้อ่ะน้องคนนี้นะก็ โอ้โหไปหาข้อมูลมาบางสื่อบางข่าวบางเว็บเนี่ยบอกว่าเป็นกองหน้าบางเว็บบอกว่าเป็นกองกลางนะครับผมแต่ก็อ่ะตีว่าเป็นกองเป็นกองหน้าไปก่อนแล้วกันเพราะว่าสองเว็บที่ไปหามาบอกเป็นกองหน้าพูดตรงกันนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากทอมบัคเล่นะของเดอะซันนะครับผมบอกว่าเชลซีไบรตันแอสตันวิลล่าแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยกำลังจับตาดูฟอร์มของน้องอยู่นะครับผมว่าจะมีการย้ายออกจากในทีมด้วยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็ติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับสั้นๆนะอ่ะ โอเค แต่อีกคนนึงเลยเนี่ยที่อายุ 16 ปีเท่ากันแต่ here we go แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็คือน้องคนนี้นะ อันนี้เนี่ยโอ้โหเล่าให้ฟังมาเรื่อยๆเลยนะครับผมจริงๆโรมาโน่เนี่ยก็เป็นตัวตั้งตัวตีกับข่าวนี้เลยนะอย่างเครดิตแพรตนะครับผมอันนี้เนี่ยโรมาโน่บอกว่า เข้าใจว่าเอกสารทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวเอกวาดอร์วัย 16 ปีอย่างเครดิตแพรตเนี่ยกับเชลซีเซ็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมแพรตเนี่ยจะย้ายมาที่เชลซีนะปี 2025 ตอนที่เขาอายุครบ16เอ้ย18 ปีนะครับผมตอนนี้เขาอายุ 16 นะการเซ็นสัญญาระยะยาวเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับผมรอประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้นเองนะค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ประมาณ 20 ล้านยูโรนะครับผมที่ต้องจ่ายให้กับต้นสังกัดเก่านะและจะมี add-on อะไรต่างๆ ก็ตกลงกันแล้วเรียบร้อยนะครับผม here we go confirm นะโรมาโนบอกมาอย่างนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยโรมาโนบอกว่าเชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยกันทางวาจาไปแล้วนะพูดคุยปากเปล่าไปแล้วในดีลของแพรตนะครับผมในเดือนกุมภานะและตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะฝั่งสกายสปอร์ตนะครับผมบอกว่าดีลของแพรตเนี่ยจะย้ายมาที่เชลซีเนี่ยเป็นช่วงขั้นสุดท้ายแล้วนะแล้วก็ได้รับแจ้งมาว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันจะเกิดขึ้นนะก็คิดว่าน่าจะประกาศโค้ชก่อน แล้วก็ค่อยประกาศผู้เล่นเนาะประมาณนั้นนะครับผมก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันว่าโอ้โหถ้าย้ายมาตอนปี ปี 2025 จริงๆ อายุครบ 18 ปีแล้วเนี่ยอาจจะได้มาเล่นกับทีมชุดใหญ่เลยหรือเปล่า หรือว่าก็จะอยู่ Academy อยู่ develop ทีมต่อไปนะก็โอ้โหแต่หน้าละอ่อนมากเลยดียังดัดฟันอยู่เลย ก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมโอ้โหดาวรุ่งก็เยอะแล้วนะแพรตถูกไหมถ้า here we go จริงแพรต กาซาเดใช่ไหมชูวูเมกาอีกถูกไหมโอ้โหมีใครกับซานโตสอีกอย่างเงี้ยอ้าวโอ้โหเพียบเพียบเลยเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับอนาคตของดาวรุ่งของเชลซีเนาะโอเคแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปก็ ฝากไปด้วย A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษทักไปได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดแล้วก็ใน TikTok ก็มี A Ray of Sunshine นะครับแล้วก็ฝากไปด้วย Balo Organizer นะใครที่มีแผนจัดงานอีเวนต์นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะทำได้ทั้งหมดเลย 360 องศานะครับผมก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจแล้วก็ Line แอดนะ Balo Organizer ฝากไปด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้เนาะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับรออ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์กับทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คืนนี้อย่างที่บอกนะ5 ทุ่มเจอกันนะศาลาคนเศร้าอีกแล้วไม่มีศาลาคนดีเลย อะไรนะไม่มีศาลาคนอารมณ์ดีเลยนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันนะครับผมไปเจอกันในไลฟ์หลังเกมตอน5 ทุ่มนะโอเคคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย